สวัสดีคุณท้าวเข้มเข้าครัว อีกหนึ่งเมนูที่ล่ำลือกันไปทั่วคุ้งน้ำ นั่นก็คือข้าวเหนียวทุเรียน เพราะคุณท้าวเข้มใส่ใจทุกขั้นตอนในการคัดสรรวัตถุดิบที่ส่งตรงมาจากแดนใต้นะน้องนะ บวกกับน้ำกะทิที่คั้นสดๆแบบเข้มข้น ตั้งไฟเคี่ยวไฟอ่อนๆเพื่อไม่ให้กะทิแตกมัน เพิ่มรสหอมด้วยใบเตยนะน้องนะ ใส่น้ำตาลให้หวานกำลังดีแล้วตัดด้วยเกลือเพื่อความเข้มข้น เป็นอันเสร็จน้ำกะทิทุเรียนนะน้องนะ แล้วถ้าให้มันเข้ากันก็ต้องกินกับข้าวเหนียวมูน ตักข้าวเหนียวมูนใส่ลงไปในจาน แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิทุเรียนแบบราดแบบเลนๆนะน้องนะ แหมเฮ้ยแหมๆ ทำแคทลิ้นแหลงกลางมาตั้งนานนะน้องนะ จานให้มันเลนๆนะน้องนะ ให้มันได้แรงอกนี่ แหมเฮ้ยแหมๆนะน้องนะ แล้วก็โรยด้วยถั่วเขียวผ่าซีกอบหรือถั่วทองอบนะน้องนะ ตกแต่งด้วยดอกกล้วยไม้แบบกระจุกกระจิก เป็นอันเสร็จข้าวเหนียวทุเรียนคุณท้าวเข้ม